สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาทุกคนหายหน้าหายตาไป สามสี่ วันไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่ามีกิจกรรม ROV แน่นๆนะครับผมไปออกกำลังกายจนปวดเข่าไปหมดแล้วนะครับผม มาวันนี้กลับมาแล้วครับกับการรีวิวกิจกรรม ROV แบบเดือดๆแต่ว่ากิจกรรมมันไม่เดือดไงผมก็เต็มที่แล้วทุกคนก็ผมเข้าใจว่ากาลีน่าน่าจะปล่อยซึมยันสิ้นเดือนแหละแบบอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆวงแหวนหรือว่าสกินอะไรที่แบบไม่ฮิตมา resell นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยเอาใหม่ แต่ว่ามันมีข่าวมาแล้วว่ามันจะมีกิจกรรม collab อันนึงซึ่งผมเขาผมไม่ผมไม่รู้เลยอะไอตัวการ์ตูนสีฟ้าๆน่ารักน่ารัก นั่นคือตัวอะไร แต่ที่แน่ๆมันมาสองฮีโร่ครับ คือหนึ่งคือตัว อีชาที่แจกฟรีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นคาเฟนี่นะ วันนี้จะรีวิวร้านค้าพเนจร ซึ่งไม่มีอะไรเลยทุกคน ไปไปดูกันดีกว่า อืม เลขชุดนี้ผมเข้าใจว่า หนึ่งร้อยห้าสิบไหมนะ เดี๋ยวบวกแป๊บนึงทุกคน สิบช่องครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะครับ สิบเอ็ด ช่องก็จะเป็น สองร้อย สามร้อย สามร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เหมาวงก็คือ หกร้อยเก้าสิบแปด นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ขึ้น ผิดถูกไง เดี๋ยวขึ้นให้ เมื่อกี้ผมแอบไปบวก สิบ ช่องมาแล้วนะ อืม เหมาวง เจ็ดร้อย คูปองก็อาจจะแอบดีนะครับผม แต่ว่าผมก็เอาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะได้ สมมุติว่าได้อันล่างนะ ไม่คุ้มนะครับ แล้วผมก็ไปหา ไอ ดี มาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีสรุปว่าผม ไอ ดี ที่ผมหาได้ดีที่สุดคือ ผมมีทางขวาแล้วนะครับผม เออ ไปตามนั้น ลุย มับเข้าไป อยากดวงดีได้ไหมอ่ะ ได้มั้งอ่ะ อยากได้ตีรี่อ่ะ เออ อยากได้ตีรี่อาบูเจมอ่ะ ได้ไหม หรือว่าเป็นอลิส ผมจำไม่ได้ละ ใครคอสเพย์ อาจจะเป็นกิฟมีอาคิดใช่ไหม เออ ที่เป็นตัวสำรองทารอนนะ ฮึบ ได้โทเค็นมาสองอันจริงๆ พอละหยุดละนะครับผมยิ้มยิ้มละ อันล่างก็ดีนะเพื่อน อันขวาไม่มี อันขวาไม่ดีเพราะว่ามันซ้ำเพื่อน ไปช่องที่น่าจะแปดแล้วครับผม เก้านี้น่าจะอีโมจิแพนด้าดูทรง ดูทรงเลย ทรงเลย ทรง ไม่ขวา อ่า จริงๆก็ไม่ดีครับผม แต่ก็ดีตรงที่ไม่ซ้ำนะ เออ กิจกรรมแบบมาแบบสั้นๆครับผม อ๋อ แล้วก็นี้มีล็อกอินล่วงหน้าครับผม แต่ว่ามือถือเครื่องนี้ของผมอะ ลงทะเบียนไม่เคยได้เลยเว้ย มัน ไม่ มันบอกว่าให้แบบการ access calendar ผมก็ทำแล้วก็ไม่ได้ ผมต้องไปใช้เครื่องไอ้ สิบสาม Pro Max เออ นะ ลงไอ้แบบกิจกรรมแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมเข้าใจว่าเวลากิจกรรมมันมา มันจะให้นะ เออ นะครับผม แต่ว่าแบบมันมาเตือนเราไว้ก่อนว่ามีกิจกรรมแบบนี้นะ อะไรเงี้ย โอเค อ่ะ อันนี้ก็ยังเก็บไว้นะครับผม ลูกแก้วทองก็เยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเดือนใหม่แล้ว เดี๋ยวผมดูดิว่าน้องมันหมุนลูกแก้วทองมายัง การหมุนลูกแก้วทองให้ดีที่สุดนะครับ เดือนนั้นๆคุณต้องมี สามสิบ ลูกนะ เพื่อที่จะเก็บตัวโบนัสอันนี้นะครับ คือมันเหมือนแบบ ถ้าคุณมี สามสิบ ลูกแล้วค่อยหมุนนะ เหมือนคุณลงทุนแล้วได้ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเสีย สามสิบ ได้คืนมา สิบ อะไรอย่างงี้นะครับผม อย่าไม่ใช่แบบมีเท่าไหร่ก็หมุนไปนะ เออ มาเอาให้มันได้ return นะ ก็ใจแข็งๆหน่อย มีลูกก็ลืมๆมันมา อะไรเงี้ย เอาได้ legend หนึ่งว่ะ เอ่อ สอง สาม สี่ ห้า โอเค อ่ะ โอ้โห ลูกแก้วแตกนะครับผม ไม่รู้ว่าแตกก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าแตกตามรอบนะครับผม เอ่อ เหลือสามตัว อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้มันมาเลือกเองนะครับผม ก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็อย่าลืมมารับลูกแก้วตรงนี้ ได้คืนสามลูกเห็นไหม เออ แล้วเดือน เดือนไหนก็แล้วแต่ถึง สามสิบ แล้วค่อยหมุนนะครับผม ลูกแก้วแดงก็พวกเติมปองต้นเดือนเติมอะไรต่างๆนานา แล้วอย่าลืมมาตรงนี้ ตรงนี้ ใครที่เป็นสายใช้คูปองตรงนี้ เหมือนจะได้ฟรีอีกประมาณเดือนละห้าลูกถึงสิบลูกนะ ถ้าคุณเป็นแบบยิ่ง วี ไอ พี เก้า อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าคุณใช้คูปองถึงขั้นนี้คือแปลว่า เดือนเดือนนึงอะ ชัวร์ๆคือสิบลูก ถ้าสมมติคุณเป็นสายเปย์ แล้วถ้าคุณเป็นสายเติมต้นเดือนได้เดือนนึงยี่สิบลูกอะ ได้ชัวร์ นะครับผม โอเค วันนี้หมดนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For ก็มาโดนกันได้ครับสำหรับร้านค้าพเนจรเต็มที่คือ ห้าร้อยแปดสิบหกบาท เจ็ดร้อยสี่สิบ คูปอง อ่า ต่ำๆเลยก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คูปองนะ โอเค ทางเว็บไซต์หรือทางแชทได้เลยสะดวกทางไหนไปทางนั้น แล้วก็ อ่า จะมีตัวอาต้านะ อันนี้ก็กิจกรรมจิ๊กซอว์ก็ฟรีไปนะครับผม ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ว้า